สวัสดีค่ะ นี่คือ onlineสายเศรษฐกิจ Podcast กับอ๋อยอังคนางค่ะ มาย่อยข่าวเศรษฐกิจให้ฟังง่ายใกล้ตัว และคุณจะรู้ว่าข่าวเศรษฐกิจไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ วันนี้เราพูดเรื่องของการบินไทยนะคะ สายการบินแห่งชาติของประเทศไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงต้องบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะว่าการบินไทยอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ปัญหาที่แสนหนักอึ้งกับภาระหนี้สินกว่า 400,000 ล้านบาทนะคะ จะปลดล็อกกันยังไง จะแก้กันยังไงนะคะ วันนี้เราอธิบายให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะคุยกัน 2 EP ด้วยกันนะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถติดตามได้นะคะ ทั้งในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ 10 โมงนะคะ ก็มารับฟังกันได้หรือว่าชมฟังย้อนหลังนะคะ หรือว่าจะดูก็ได้ผ่านทางเพจของ TNN Live นะคะ แล้วก็ TNN Wealth นะคะ รวมถึงช่องทาง YouTube นะคะ ก็สามารถที่จะไปหาฟังกันได้เหมือนกันนะคะ การบินไทยค่ะ ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สถานการณ์ของการบินไทยเนี่ยอยู่ในภาวะที่ต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนะคะต่อศาลนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ติดตามกันไปแล้วนะคะว่าการบินไทยเนี่ย ต้องมีการทำแผนนะคะออกมาแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมามีการเลื่อนในการยื่นแผนนะคะต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มาถึง2ครั้งนะคะก็คือวันที่2มกราคม64แล้วก็เลื่อนมาเป็น2กุมภาพันธ์64ล่าสุดก็คือ2มีนาคม64คราวนี้เนี่ยเลื่อนไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตามที่กำหนดกฎหมายกำหนดเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะเลื่อนได้2ครั้งนะคะเลื่อนมาจนถึงวันที่2แล้วก็ได้มีการส่งแผนซึ่งต้องบอกว่าเป็นดราฟต์แรกนะคะเป็นดราฟต์แรกเสร็จเรียบร้อยนะคะผู้บริหารหรือว่าคณะทำแผนก็บอกว่าแผนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันมาประมาณนึงแล้วล่ะนะคะแล้วก็เข้าใจว่า เมื่อเจ้าหนี้ได้อ่านแผนฉบับนี้แล้วเนี่ยก็น่าที่จะ โหวตรับแผนนะคะอันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะเพราะว่ากำหนดวันเวลาจริงๆเนี่ยวันที่12พฤษภาคมนะคะจะเป็นวันประชุมเจ้าหนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตซึ่งวันนั้นเนี่ยเจ้าหนี้ก็จะต้องทำการโหวตรับแผนนะคะว่า แผนการบินไทยที่ส่งมาเนี่ยนะคะรับหรือไม่รับเสียงจะต้อง ประมาณเกิน 50% นะคะถ้ารับนะคะก็จะสามารถเดินหน้าไปสู่กระบวนการปฏิบัติตามแผนนะคะก็คือว่าถ้ารับนะคะก็จะส่งแผนนี้เนี่ยไปที่ศาลล้มละลายกลางกำหนดการก็คือช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคม 64 นะคะให้ศาลเนี่ยอนุมัติเมื่อศาลอนุมัติแล้วถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนของการฟื้นฟูได้เพราะฉะนั้นที่เราได้ยินอยู่ในเวลานี้ ยังไม่ได้ จะบอกว่านับหนึ่งหรือยัง นับหนึ่งแล้วล่ะนะคะเพราะว่าเริ่มทำแผนแล้วแต่มันจะเห็นผลในการทำงานจริงๆก็คือแผนที่พูดมาเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ในทางปฏิบัติซึ่งก็อาจจะเลยช่วงมิถุนายนไปนะคะอันนี้คือถ้ารับนะคะแต่ถ้าวันที่12พฤษภาคม เจ้าหนี้ไม่รับแผนนั่นก็แปลว่าการบินไทยต้องกลับไปทำแผน ฟื้นฟูมาใหม่ ถ้าดับแรกไม่เอาก็ต้องทำมาอีกฉบับหนึ่งนะคะทีนี้วันนี้ใน EP นี้เราก็เลยจะคุยเรื่องแผนของการฟื้นฟูการบินไทยสักหน่อยว่าแผนนี้เนี่ยหลักใหญ่ใจความเป็นยังไงนะคะถ้าเราเป็นเจ้าหนี้การบินไทยเราจะรับหรือไม่รับอย่างไรนะคะต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของการฟื้นฟูก็คือเขาก็จะต้องการ ลดปัญหาเรื่องของการที่มีหนี้สะสมแล้วก็ต้องการให้องค์กรเนี่ยเดินหน้าไปสู่ธุรกิจได้อย่างปกตินะคะคือสามารถที่จะ แก้ปัญหาหนี้ได้แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยนึกถึงตัวเองอะสมมตินะเราลองเปรียบเทียบกันนะคะอาการของการบินไทยตอนนี้เหมือนกับเราเนี่ยแหละที่ต้องทำงานทุกวันเรายังต้องไปทำงานปกติตื่นเช้ามาต้องไปทำงานแต่เบื้องหลังชีวิตเราในวันที่เราต้องทำงานทุกวันทุกวันเนี่ยเรามีภาระหนี้ ติดตัวอยู่เนี่ยโอ้โหเกินกว่ารายได้ที่เราได้อยู่ทุกๆเดือนนะคะทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยไม่พอที่จะจ่ายหนี้นี่คือสภาพของการบินไทยในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้น มันจึงต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วก็ทำแผนนะคะแผนนี้เขาต้องการที่จะ ลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายปรับองค์กรให้เล็กลงนะคะลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายปรับองค์กรให้เล็กลงนะคะแล้วก็ในอนาคตก็ตั้งเป้าว่าเมื่อการ เดินหน้าไปสู่การลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายปรับองค์กรให้เล็กลงแล้วเนี่ย มันจะคล่องตัวขึ้นนะคะปรับแผนในการหารายได้ให้ดีขึ้นในท้ายที่สุดก็จะสามารถกลับมามีกำไรได้นะคะนี่คือการคาดหมายนะคะทีนี้หลักใหญ่ใจความของแผนนะคะหลักใหญ่ใจความของแผนเนี่ยมีหลายส่วนมากๆนะคะส่วนที่เป็นการลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายก็จะมีตั้งแต่เรื่องของพนักงาน นะคะลดพนักงาน ลดขนาดฝูงบินนะคะลดเส้นทางการบินนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะอยู่ในส่วนของการลดต้นทุนแล้วก็การลดค่าใช้จ่ายนะคะมาดูในส่วนของการลดต้นทุนพนักงานสักหน่อยเพราะว่าช่วงเวลาที่ เทปนี้ออกอากาศไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พนักงานการบินไทยจะต้อง ลงชื่อแสดงความจำนงในการรับโครงสร้าง งานใหม่นะคะหมายความว่าเดิมทีเราเป็นพนักงานอยู่เนี่ยเราจะต้องคล้ายๆเขียนใบสมัครอะค่ะนะคะเพื่อที่จะรับโครงสร้างงานใหม่นะคะเราต้องระบุความจำนงว่า ตำแหน่งงานเงินเดือน ที่เราต้องการเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราต้องส่งไปนะคะใครที่ประสงค์จะ อยู่ต่อก็ต้องรับ โครงสร้างใหม่นะคะใครที่ไม่ประสงค์จะอยู่ต่อมีโครงการ MSP นะคะแผน C แล้วนะน่าจะแผน C แล้วนะตอนนี้นะคะ ซึ่ง MSP ก็คือ Mutual Separate Plan นะคะก็คือการร่วมกันเต็มใจที่จะออกจากองค์กรนะคะซึ่งก็จะได้เงินชดเชยกันไปนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีแผน A ทำไปแล้วนะคะ MSP แผน A ลดคนไปได้แล้วประมาณ 8,000 กว่าคนนะคะแผน B กับแผน C เนี่ยนะคะ MSPB กับ MSPC เนี่ยคาดว่าจะลดคนไปอีกประมาณ 6,000 ถึง 8,000 คนนะคะเดิมทีเนี่ยพนักงานของการบินไทยนะคะปี 62 มีอยู่ประมาณ 29,000 กว่าคน พอเข้าโครงการ MSP แผน A นะคะแล้วก็มีเรื่องของการลดคนไปเนี่ยก็ลดไปประมาณ 8,000 จาก 29,000 ก็เหลือ 21,000 นะคะโดยคร่าวๆนะคะในปี 2563 ทีนี้ประมาณ 20,000 เนี่ยก็จะต้องลดลงมาอีกนะคะเพราะว่าในอีก ปี 65 นะคะในอีกปีกว่าๆข้างหน้าเนี่ยปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องการเหลือพนักงานการบินไทยอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 คนนะคะ ค่าใช้จ่ายของพนักงานเนี่ย ประมาณ 30,000 ล้านบาทนะคะถ้าลดลงมาจาก 29,000 สุดท้ายปลายทางเหลือ 13,000 ถึง 15,000 เนี่ยจะสามารถเหลือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานเนี่ยจาก 30,000 ล้านบาทจะเหลือประมาณ 12,000 ล้านบาทนะคะนี่คือแผนการเรื่องของการลดคนนะคะซึ่งอย่างที่ได้บอกนะคะว่า ตอนนี้เหลืออยู่ 20,000 นิดๆนะคะก็จะลดเหลือ 13,000 ถึง 15,000 นะคะซึ่ง ในช่วงวันที่ 11 มีนาคมถึง 19 มีนาคมเนี่ยพนักงานจะต้องมีการลงชื่อแสดงเจตจำนงนะคะว่าจะอยู่ต่อไหมหรือว่าจะเข้าโครงการ MSP นะคะถ้าอยู่ต่อก็อย่างที่บอกต้องรับโครงสร้างเงินเดือนใหม่ ซึ่งก็มีการประชุม พนักงานกันไปบางส่วนแล้วนะคะเห็นบอกว่าการประกาศโครงสร้างเงินเดือนใหม่เนี่ยเงินเดือนพนักงานจะลดลงประมาณ 10-20% แล้วก็ต้องมีการแบกรับภาษีเองด้วยนั่นแปลว่าถ้าใครที่ได้รับคัดเลือกให้อยู่ต่อ ก็จะต้องได้เงินเดือนน้อยลงนะคะทีนี้เขาจะประกาศรายชื่อนะคะว่าใครจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยในวันที่ 1 เมษายนนะคะแล้วก็รับสภาพกับโครงสร้างใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ 1 พฤษภาคมซึ่งตอนนี้ ฟากของพนักงานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะ อลหม่านกันพอสมควรนะคะนึกถึงสภาพเราเนาะมันก็เป็นช่วงที่สับสนเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราอายุงานเยอะๆนะคะเงินเดือนเราเคยได้สูงๆวันนี้เราต้องไปแสดงเจตจำนงที่จะอยู่แล้วเงินเดือนโครงสร้างใหม่เราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเงินเดือนเราลดลงไปเราจะไหวไหมอยู่ต่อไหวหรือเปล่านะคะนี่คือสภาพของพนักงานการบินไทยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ ตัดสินใจเข้าโครงการ MSP นะคะซึ่งก็เป็นช่วงเวลายากลำบากนะเพราะว่าเราเคยรู้สึกว่าอาชีพที่อยู่ในแวดวงของการบินเนี่ยเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะนะคะเราก็ไม่คิดว่าโควิดเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้นะคะแล้วก็ด้วยปัญหาเดิมของการบินไทยอยู่แล้วนะคะที่มีหนี้สินกว่า 410,000 ล้านบาทเนี่ยนะคะสุดท้ายเจอโควิดเข้าไปก็ต้องเข้าสู่การผ่าตัดองค์กรครั้งใหญ่นะคะนี่คือ การลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะคะคือพนักงานนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเขาจะสามารถ ลดได้ตามเป้าหรือเปล่านะคะ 13,000 ถึง 15,000 นะคะในปี 2565 นะคะอีกส่วนหนึ่งคือการลดขนาดฝูงบินนะคะคุณผู้ฟัง การลดขนาดฝูงบินของการบินไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนนะคะที่จะฟื้นฟูการบินไทยเหมือนกันขนาดฝูงบินเนี่ยปัจจุบันนะคะมีจำนวนฝูงบิน103ลำเขาจะลดลงเหลือ86ลำในปี 2568 นะคะเขามีแผนที่จะลดแบบ เครื่องบินด้วยนะคะปกติเครื่องบินเนี่ยจะมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะเดิมทีเนี่ยมี12แบบเขาก็จะลดลงให้เหลือ5แบบนะคะขนาดของเครื่องยนต์ปกติจะมี9แบบเขาก็จะลดลงเหลือ4แบบนะคะซึ่งการลด แบบเครื่องบินลดเรื่องของขนาดเครื่องยนต์เนี่ยมันจะทำให้ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการซ่อมบำรุงนะคะมีการซ่อมบำรุงที่ลดลงด้วยนะคะซึ่ง เขาบอกว่ามันมีการเตรียมจะขายเครื่องบินเก่าด้วยนะคะอีก50ลำซึ่งอันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ว่า จะต้องขายขาดทุนไหมแล้วมันจะมีผลต่อบัญชีหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่มของสหภาพเขาก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะลดขนาดฝูงบิน มีการไปเจรจาลดค่าเช่าเครื่องบินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่ามีการไปเจรจาลดค่าเช่าเครื่องบินนะคะทำได้แล้วประมาณ50สัญญานะคะแล้วก็มีการปรับเรื่องของการจ่ายด้วย เดิมทีเนี่ยนะคะการจ่ายค่าเช่าเครื่องบินเนี่ยจะเป็นสัญญาแบบหนึ่งแต่แบบใหม่นี้เนี่ยที่อยู่ในแผนเนี่ยก็คือว่าจะมีการจ่ายตามชั่วโมงที่ใช้งานจริงนะคะหมายความว่าถ้าจอดอยู่และยังไม่ได้บินเนี่ย ค่าเช่าตรงนี้ยังไม่เกิดนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาไปใช้งานก็จะเกิดค่าเช่าขึ้นมานะคะมันจะทำให้ลดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ 30-50% นะคะสำหรับเรื่องของค่าเช่าเครื่องบินนะคะโดยค่าเช่า2ปีก็คือปี 64 ถึง 65 จ่ายแค่ 20% ของค่าเช่าเดิมนะคะแล้วก็ตามที่บินจริงด้วยหลังจากนั้นในปีที่3ก็จะเป็นค่าเช่าใหม่ที่จะต่ำกว่าเดิมเนี่ย 40% นะคะนี่คือเรื่องของค่าเช่าเครื่องบินนะคะ นี่แหละพอเรื่องของการลด ขนาดฝูงบิน ลดเรื่องของการเจรจาค่าเช่าเครื่องบินเนี่ยมันจะทำให้คนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยทำงานน้อยลงเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เขาจะลดพนักงานเนี่ยมันก็มีไส้ในที่บอกอยู่ว่าพนักงานที่ลดเนี่ยนะคะเขาเตรียมจะลดนักบินแล้วก็ลูกเรือนะคะตามจำนวนเครื่องบินที่น้อยลงนะคะเป้าหมายลดเครื่องบินเนี่ย จะทำให้ลดเป้านักบินจาก 1,300 คนนะคะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถึง 1,300 แล้วก็จะลดลงมาเหลือ 900 เพราะฉะนั้นนักบินจะหายไป 400 คนนะคะลูกเรือ 4,900 ก็จะเหลือ 3,000 นะคะแปลว่าจะลดจำนวนลูกเรือลงไป 1,900 คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พนักงานที่จะหายไปก็อยู่ในกลุ่มของนักบินและลูกเรือเนี่ยจำนวนถึง 2,000 คนเลยทีเดียวนะคะ เส้นทางการบินอันนี้ก็จะมีการลดลงด้วยเหมือนกันนะคะเขาก็จะมีการปรับเฉพาะเลือกเฉพาะเส้นทางการบินที่ทำกำไรนะคะเส้นทางการบินไหนทำกำไรมีลูกค้านะคะเขาก็จะมีการลด ส่วนที่ไม่ทำกำไรไม่มีลูกค้าตัดออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมนะคะเส้นทางการบินที่การบินไทยให้บริการจาก 83 จุดก็จะเหลือประมาณ 75-80 จุดนะคะก็จะทยอยค่อยๆลดลงไปนะคะซึ่งในส่วนนี้เขาบอกว่าเมื่อลดเส้นทางลดเครื่องบิน มันมีผลกระทบแน่รายได้จะลดลงไป 21% แต่ว่าต้นทุนเนี่ยที่เล่าไปเมื่อกี้มันสามารถลดลงไปได้ 35% นะคะคือรายได้ลดลงต้องยอมค่าใช้จ่ายลดลงได้มากกว่าก็เลยเชื่อว่าจะสามารถมีกำไรได้ประมาณ 10% ในอนาคตนะคะนี่คือแผนที่ การบินไทยเสนอไปแล้วก็ยื่นไปให้กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเจ้าหนี้รับ ในวันที่ 12 พฤษภาคมก็จะเดินหน้าไปสู่ศาลล้มละลายกลางนะคะถ้าศาลอนุมัตินะคะก็จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูได้อย่างเป็นทางการนะคะก่อนหน้านี้ทางคุณชาญศิลป์ตรีนุชกรรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยบอกว่าวิชั่นของการบินไทยก็คือจะเป็นสายการบินเอกชนคุณภาพนะคะ สามารถที่จะแข่งขันได้นะคะเป็นสายการบินเอกชนคุณภาพแล้วก็ต้องสามารถที่จะแข่งขันได้ในอนาคตนะคะแต่ปัญหาก็คือ แผนต้องเดินหน้าต่อไป ในขณะที่ธุรกิจในปัจจุบันนะคะยังคงต้องเดินหน้าต่อซึ่งปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็คือว่าเงินที่จะทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้ปัญหาคือขาดสภาพคล่องอยู่นะคะเพราะว่าการบินไทยเนี่ยก็จะมีเงินที่ใช้อยู่ได้ถึงแค่ประมาณกลางมิถุนายน กลางปี 2564 ก็คือมิถุนายน 2564 นะคะเขาก็ต้องมีสภาพคล่องเข้ามาอีกประมาณสัก 50,000 ล้านซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันใน EP ต่อไปนะคะว่าไอ้ 50,000 ล้านเนี่ยจะหามาอย่างไรต่อไปนะคะซึ่ง ฟากของการลดต้นทุนไปแล้วนะคะ มีหลายส่วนที่จะต้องทำนะคะทำได้ไม่ได้ก็ต้องตามดูกันต่อแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือ การ haircut หนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าหนี้ที่มันจะลดลงได้ส่วนหนึ่งมันก็น่าจะมีการ haircut นะคะก็คือการลดหนี้ลงมาจาก 410,000 ล้านบาทเนี่ยในจำนวนนี้เป็นเงินต้นอยู่ 404,000 ล้านบาทแล้วก็เป็นดอกเบี้ยอยู่ 5,900 ล้านบาทแต่ปรากฏว่าคุยไปคุยมาแล้วเนี่ย ไม่มีการ haircut หนี้นะคะก็แปลว่าหนี้ในส่วนนี้ก็ยังเต็มก้อนอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มาใช้วิธีการเนี่ยค่ะลดค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่า หยุดการจ่ายหนี้ไปก่อนอะไรแบบนี้ใช้วิธีนี้แต่ว่าจำนวนหนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูก haircut ไปนะคะมันก็อาจจะแตกต่างจากJapan Airlines นะคะคือมีคนมักจะเอาไปเปรียบเทียบกันว่า Japan Airlines ก็เคยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขาเคยมีการใช้วิธี haircut แต่ว่ารอบนี้ draft นี้เนี่ยนะคะที่การบินไทยส่งแผนไปเนี่ยไม่มีการใช้วิธีการ haircut นะคะใช้วิธีการผ่อนจ่ายแล้วก็ยืดการชำระหนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหามันก็เลยไม่แน่ใจว่าจะ สามารถแก้ได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหน นะคะซึ่ง ที่ผ่านมานะคะเขาก็มี การทำโอกาสในการทำธุรกิจด้วยเหมือนกันนะคะคือฟากของการทำลดรายจ่ายลดต้นทุนไปแล้วโอกาสในการที่จะหารายได้นะคะคือการบินไทยเนี่ยก็ถือหุ้นอยู่ใน ไทยสมายล์นะคะ ฝ่ายครัวการบินไทยคาร์โก้การบินไทยหรือว่าการบริการภาคพื้นในส่วนตรงนี้เนี่ยนะคะเป็น ธุรกิจที่ยังมีโอกาสจะเดินหน้าได้ต่อนะคะอย่างไทยสมายล์เองเนี่ยการบินไทยเขาก็วางแผนนะคะที่จะทำการบินร่วมหรือว่ามีการส่งต่อผู้โดยสารนะคะถ้าเป็นฝ่ายครัวการบินคาร์โก้หรือว่าการบริหารภาคพื้นอันนี้แผนตามแผนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการยกระดับหน่วยธุรกิจเหล่านี้และจะแยกเป็นบริษัทจำกัดนะคะหา partner มาร่วมทุนแล้วก็จะมีการขยายธุรกิจนะคะก็คาดว่าหน่วยธุรกิจไม่ว่าจะเป็นครัวการบินไทยคาร์โก้หรือว่าการบริการภาคพื้นเนี่ยจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้ภายใน5ปีข้างหน้า นะคะภายใน5ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้น อันนี้มันก็เป็นเรื่องของการทำแผนที่มันเป็นการคาดการณ์นะแต่ว่า ในอนาคตนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่า คือถ้าเราไปเทียบกับ Japan Airlines ซึ่งตอนนั้นมันไม่ได้มีปัญหาโควิดนะคะ Japan Airlines ก็หนี้สินมหาศาลนะคะโอ้โหมากมายกว่าการบินไทยอีกแต่ว่าการแก้ตอนนั้นมันไม่ได้อยู่ในปัจจัยพื้นฐานที่มีโควิดอยู่นะคะแต่ว่าปัจจุบันการบินไทยต้องแก้อยู่บนพื้นฐานที่เราไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อไหร่ตอนนี้แม้จะมีวัคซีนแล้วแต่ว่าวัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดได้จนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่หรือว่าเกิดความมั่นใจในการเปิดน่านฟ้าเดินทางกันได้ปกติทุกวันนี้ก็ยังบินไม่ได้นะคะ ไปสนามบินจะเห็นได้ว่าเครื่องบินยังจอดเต็มไปหมดเลยนะคะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองเพราะฉะนั้นแก้ในภาวะปัจจุบันก็เลยตอบยากเหมือนกันว่าจะรอดหรือจะไปต่อนะคะสำหรับสถานะของการบินไทย EP หน้าเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะเพราะว่า มันมีสถานการณ์ที่ต้องมาดูว่าใครจะมาช่วยการบินไทยได้บ้างในระหว่างที่แผนยังต้องทำต่อแต่ว่าธุรกิจก็ต้องเดินหน้าไปด้วย 50,000 ล้านเนี่ย จะมีวิธีการไหนบ้างนะคะรัฐจะช่วยได้ไหมนะคะมีบริษัทไหนอยากจะมาร่วมได้บ้างมันติดขัดตรงไหนอย่างไรนะคะตอนหน้าเราจะมาคุยกันต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ onlineสายเศรษฐกิจ Podcast กับอ๋อยอังคนางนะคะถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใน YouTube ที่ TNN online ค่ะหรือว่าจะไปติดตามกันได้ผ่านช่องทาง Facebook ของ TNN Live นะคะเรามาเจอกันแบบนี้ค่ะ